สวัสดีค่ะทุกคนยูยะนะคะ วันนี้นะคะยูยะจะมา ชวนเพื่อนทุกคนนะคะมาลดน้ำหนักกันนะคะ เรานึกเพิ่งนึกออกว่าเราเคยไปฟัง คลิปใน YouTube เนี่ยแหละ เป็นของใครสักคนหนึ่งจำไม่ได้ว่า ถ้าเราจะลดน้ำหนักให้ได้ผลแบบคุมความหิวอะไรเงี้ยก็คือต้องกินโปรตีนให้ถึง อ่าเราก็เลยไปหาใน Google มาเว้ยว่า โปรตีนที่เราควรได้รับนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดแปด คูณน้ำหนักตัว อย่างเรานะคะ ก็ต้องการโปรตีนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ตีเป็นเนื้อไก่อะเนื้อไก่หนึ่งร้อยกรัมจะให้โปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะคะ ใน Google นะ เป็นสันในไก่ แล้วก็ต้องกิน สันในไก่เนี่ยวันหนึ่งอย่างน้อยก็คือ สี่ร้อย กรัมนะคะ หรือว่า สี่ขีดนั่นเอง อืม ก็เลยคิดว่าจะไปตุนอกไก่ เอ้ย จะไปตุนสันในไก่ เพราะว่าไม่ชอบอกนะคะ อกส่วนใหญ่ บางทีมันจะมากับหนัง เราขี้เกียจลอกหนัง แล้วเราก็ไม่ชอบกินหนัง <laughs> ไม่ชอบกินหนังที่ทำเองนะคะ แต่ถ้าเป็นหนังทอดกรอบก็กินอยู่ <laughs> คือ เราก็จะ ไป ตุนอกไก่ ไปตุนสันในไก่ ก็เราตีแล้วสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน วันละสี่ร้อยกรัมก็ตก ก็ตกวันละ เอ่อ เอ้ย ก็ตกสัปดาห์ละประมาณสี่ร้อยบาทนะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าสี่ร้อยบาทกินได้ทั้งอาทิตย์ก็โอเคนะ เอ่อ ไม่ได้แย่ แล้วก็ที่เหลือก็ไปเพิ่มพวกผัก ไข่ต้มอะไรอยากกินอะไรก็เพิ่มไปนะคะ แต่จุดสำคัญเลยก็คือโปรตีนต้องถึง เราจะมาลองทำดูนะคะ ซึ่ง อ่า ก็คิดว่าการลดน้ำหนักอันนี้เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ แบบ จริงๆ <laughs> ที่ไม่ใช่แบบเคยบอกไว้แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเอง <laughs> อันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ก็คือถ้าทำไม่ได้อะก็คือจะลาโลกแล้วนะ อันนี้พูดจริงก็คือเพราะว่าตอนนี้เบื่อชีวิตมาก ไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีเป้าหมายนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเรา ลดน้ำหนักได้ ถึงห้าสิบแล้วเรา เรา เรายังรู้สึกอยากตาย ยังรู้สึกซึมเศร้าอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็โอเคกูไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่ต้องเจอกัน แต่ถ้าเกิดลดแล้วมันมี อ่าสารในสมองอะไรดีขึ้น อ่า อาการมันดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะ ได้มีชีวิตอยู่ต่อไป <laughs> โอเค ก็จะมาชวนเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยว อ่า เราค่อยมาอัปเดตทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันว่า อ่า อาการซึมเศร้าเป็นยังไง ดีขึ้นไหม แล้วก็ เรื่องของน้ำหนัก อ่า อารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ยับไปก่อนแหละ บ๊ายบาย